อ่าเอาโต๊ะมาเสริมมาชิดๆต่อๆกันไม่อยู่ที่ตั้ง
ได้นะครับ หันหน้าหาปู่
รำถวายเลยลูกรำด้วยตัวด้วย
ทุกทุกท่าน ได้สงบกายวาจาใจพร้อมกันเชิญทุกท่านประนมมือก็เลยเชิญ
ก็มากันได้เลยนะครับมากันได้เลยนะครับมีทานอาหารมาตรงนี้ครับนะครับจากของเพื่อนพี่น้องชาวชุมพรของเรานะครับมีทั้งคุณพยาบาลมีทั้งเพื่อนๆจากทีมงานมาได้หยิบได้เลยนะครับหยิบได้เลยนะนี่ลองดูครับของสูตรของท่านกำนันนะสูตรของท่านกำนันเลย รับได้เลยอ่าตอนนี้ เดินทางมาถึงแล้ว อ่า วันนี้ นำมาให้ได้นะครับ น้ำไม่พอตอนนี้
เมืองนนท์แค่นี้นะ เออเมืองนนท์หมายถึงว่าคนเมือง
เอาเอาเลยไหมเอาเลยไหมอาจารย์
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวหมดแน่เออหมดแน่
เอาเลยดีกว่า เรามา เอานะครับ เดี๋ยว
เราหันไปแลโนราเราก้าวว่าโยมถึงดูเอ้าโยมถึง
ได้นะครับ หันหน้าหาปู่
เริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมขณะนี้ก็
ได้ แต่ตกไม่นานลูกตกไม่นานเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่มีลม อ้าวเอาจริงเอาจริงทีนี้เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว อ่าทีนี้คนมากเลยไหมเมื่อกี้คนมันน้อย เอาวีโอถ่ายไว้ได้ถ่ายตอนเนี้ยคนมากเลยตอนเนี้ยเพราะมันทีนี้นะใครถ่ายตอนที่คนแน่นๆเลยเลยได้โม่บางทีคนมาอยู่กระจายกันอยู่คนน้อยพอรวมตัวกัน
ยาว ก็ทยอยเข้ามา ได้เลยนะครับ
อ่าเอาเอาไปตั้งที่หลวงปู่เมินก่อนก็ได้ลูกออกมาตรงนี้เลยลูกมาที่หน้าพระเลยมา มาเลยมาที่หน้าพระเลยลูกว่างเมื่อกี้หันไปดูไม่ว่างมาเลย มาที่หลวงปู่เลยมาอ่า
ถ้าถ้า
โอ้สาธุสาธุไปต่อไปเลยลูกต่อไปเลยต่อแถวไปเลยลูกต่อต่อไปเลยอ่า สาธุสาธุนนทบุรี อ่า อ่า เจริญยศ อ่าวางต่อต่อกันไปเลยได้ลูกไม่เป็นไรต่อต่อไป มุมไหนก็เหมือนกันลูกนะอ่าจะหยิบง่าย อ่า ไปต่อต่อไปเลยไปที่ว่างมีลูกนะนะที่ว่างมีลูกเออ อ่าต่อเลยลูกต่อเลยอ่า อ่าไปเลยไปเลยอ่าสาธุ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  อ่า อ่ามาที่เลยก็ได้มามามาที่ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่ นี่ที่ต้นนี้ นี่ต้นนี้ต้นนี้อ่าต้นนี้ต้นนี้อ่าแก่หน่อยเออนะ มีงามอยู่พอดีเลย มีงามอยู่แล้วมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ อ่าคุณแม่พิมพ์ประเคนลูกอ่า เออ เอาช่วยช่วยช่วยเจ้าค่ะเอ้ยช่วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว สาธุสาธุอนุโมทามิเดี๋ยวไปสาธุเป็นชยาธนบัตรเมื่อวานเจอ พยาบาล มากันสองคนมาจากอะไรนะน้ำแดง ใส่เข้าไปในย่ามนี้ โยมไม่ต้องกลัวไม่ไปไหนอ่าอยู่ในย่ามนี้แหละย่ามที่พิเศษย่ามเมื่อตอนวาริวหาปุรา เจ